วางแขนขวา หายใจเข้าวาดมือพนมสู่ หายใจออก วางหน้าผากชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออก จำแป๊ะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแรก มองตรงมาด้านหน้าแล้วก็ชับสู่ปาชาสนะแอนจัม หายใจเข้าใช้ศอกผลักเท้าไป ผลักจนกระดูกสันหลังตั้งตรงศีรษะผ่อนคลายต้นคอผ่อนคลาย ค้างท่าไว้นะคะและหายใจออกมือขวาอ้อมขามือซ้ายอ้อมเอว หายใจเข้ายกอกขาหายใจออกพลิกบิดหันมามองไหล่ซ้าย one two three four and five หายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลาง หายใจออกตามมองต่ำวางลงเป ปากาสนะนะคะจิกปลายเท้าผลักงอศอกสู่นิมิจตุรังคะสไลด์ลำตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยให้ศีรษะจิ้ม and jump จตุรังคา Upward dog Down dog another side มองตรงไปด้านหน้าจับสู่ปาจาก another side jump หายใจเข้ายกอก และหายใจออก มือซ้ายอ้อมขา มือขวาอ้อม หายใจเข้ายกอก หายใจออกพลิกบิดหันมามองไหล่ one two three four and หายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลาง หายใจออกปากอานะจิกไว้ครับจัดตำแหน่งตัวเองนะคะ หนึ่งขาไป สไลด์ลำตัวไป ผลักลงมา and jump จตุลังคา Upward dog Down dog จากนั้นวางขาและวางสะโพก โอเค หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลัง หายใจออกประสานมือด้านหลัง หายใจเข้ายก บิดแขน และหายใจออกใจกายสัตว์จิ้มพื้นไป
ผลักแขนไปด้านหน้า one Two three four and
หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น หายใจออกตามองต่ำวางมือเต็ม จากนั้นคลานไปอกและคางวางพื้นก้นโด่ง แขนและหน้าไปหูนะคะ ไปให้สุด one two three four and five ยืดขาทั้งสองข้างออกไป เราจะไปสลางค่ะอาสนะตั๊กแตนนะคะหายใจเข้ายกขึ้น one two three four and five วางลง จากนั้นเราจะดามหายใจเข้ายกขึ้น one two จากนั้นต่อไปทนุลานนะคะ three four and five งอเข่า หายใจเข้ายกอก one two จากนั้นเราจะปลดแขนซ้ายมาด้านหน้าไปหูนะคะ ส่วนแขนซ้ายยังจับข้อเท้า four and five ชูมือขึ้น one two three four and five กลับมาที่ศูนย์กลาง and another side one two three four and five and take a break four ขาตรงอีกหน่อยแล้วงั้นไม่เก้าสิบค่ะคุณตุ้ม พระสูต้องทำอีกแล้วค่ะเมื่อกี้อาจารย์ลืมกดพระสูต้องทำอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ปวดเลย
ทำอีก อย่างนั้นเลยจ้ะค้างเยอะๆแล้วเรา slow down ลงมาให้นิ่มอย่างเมื่อกี้ ลุก upward dog เยี่ยมเลย down dog โอเค อ่ะประพร ใช่ใช่ใช่
ยังอีกเยอะไหมอาจารย์ถึงจะเก้าสิบเหลืออีกเยอะไหม
ก็
คุณตุ้มในตำแหน่ง
อย่างนี้
เจ็ดสิบห้า
อีกนิดเดียว
อีกนิดนึงแค่นี้
มั้ง
โอเค
อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มันจะยากหน่อยนะถ้าเก้าสิบมันยากอะ
มันจะหงายหลังไง
มันยังไงล่ะ
กลัวหงายหลังไม่กล้าไปเยอะ
เออ
บูแค่นี้ก็พอละเยี่ยมเลยจ้ะ
เดี๋ยว ต้องมีคนดูให้เราก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วตอนนี้เก้าสิบแล้วยัง
ใช่ ก็ก็แค่นี้เองไงเนี่ยจากตรงนี้นะแค่
อ่ะ
ในนี้อ๋อ
นี้เองอ่ะนิดเดียวนี้ก็ถึงแล้ว
โทษ
อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เพราะว่าเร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 าก็กลัวว่ามันหงายหลังแล้วเราก็ไม่รู้มันตรงหรือยัง
เราก็อ่า ได้ได้ มันต้องค่อยเป็นค่อยไป
เป็นเอง
เดี๋ยวร่างกายมันตอบสนองเอง
มาดูก่อน ถ้าคุณตุ้มทำ headstand ได้แล้วนะอาจารย์จะ นะสมมติคุณตุ้มทำ headstand ได้ระดับหนึ่งนะคะระดับหนึ่งปุ๊บอาจารย์จะต้องการให้คุณตุ้ม พอวางขาลงปุ๊บเปลี่ยนมาเป็น
เออ
แต่ยังคะ
อาจารย์
อาจารย์ก่อนเลยปีหน้าดูบอกว่า
เดี๋ยวก่อน
ไม่แบ่งช่วงท่าอาจารย์เข้าใจใช่ไหม
ปีนี้ยังไม่ได้
ค่ะเข้าใจ
ว่าจาก headstand มาเป็น arm balance เปลี่ยนจากตำแหน่ง
ใช่
forearm มาเป็น arm balance
อาจารย์ทำใหม่ที่ยุไม่ทัน
นี่คือ forearm นี่คือ
ค่ะ
arm balance นะ อ่ะสมมติอาจารย์อยู่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์อยู่นี่อาจารย์อยู่อาจารย์ใส่อาจารย์อาจารย์เบื่อแล้วอาจารย์
เปลี่ยน
Upward dog
เปลี่ยนขาจะตอบกัน
down dog
มันจะล้มก่อนดิเอาหัวจิ้มก่อนดิ
เปลี่ยนขาจะตอบ
อ่ะทำดู
อ๋อไม่เอาก่อนไอ้นี่ก็ขึ้นก่อนจ้ะไปนู่นแล้วเปลี่ยนมือไม่ต้องเปลี่ยน
ส่งส่งได้
ฮะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยวันนี้อาจารย์ลืมก่อนจะไม่มีคลิปมีแต่ของคุณตุ้ง
ไม่เป็นไรนี่นี่มันก็ใกล้เวลาตกแล้วเล่นได้เยอะแล้ว
อีกสักนิดนึงประสุ
เอาสักนิดก่อนเอาสักนิดก่อนพี่พรแกหิวข้าวนี่
เอาเลย ไม่ไม่
ไม่รู้จะเล่นได้ดีไหมอะมันจะหมดแรงแล้วไง
ไม่หมด เยี่ยมอ่าใช่ ใช่ใช่อย่างนั้นเลยจ้ะอย่างนั้นเลยจ้ะ อย่างนั้นเลยจ้ะพระสุ เยี่ยม
เร่ง
สุดยอดเลย
ล็อกท้อง
นิ่ง
แกแก
เหยียดขาปากหนึ่งขางอหนึ่งขายืด
แกเข้าใจ แกเข้าใจแกตั้งสติได้แกจะ
เยี่ยมเลยสมาธิเราดีเลย
ต้องค่อยๆทำเพราะว่าถ้าทำเยอะมันจะ
ทำเยอะจะเสียสมาธิ
เยี่ยมเลยจ้ะพระสุ jump back ลงมาเลย slow down ลงมา เยี่ยมเลย upward dog down dog ยังให้แปดสิบเลยเนี่ย
เก่ง ตัวเร็ว
จัวสู้หกสิบสี่ไม่ได้จัว
ฮะ เดี๋ยวจะให้ท่าศพคนละครั้ง
โอเคได้
ก็คุณคุณตุ้งผ่าน
โอเค
คุณพร standby ไว้
โอเค
forearm หรืออะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้จัวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวป้า
อย่างนั้นเลยจ้ะจัวตำแหน่งขาถูกต้องอย่างนั้นเลยจ้ะ
เออ
เยี่ยมเลย
เห็นไหมนี่ไงนี่
อาจารย์ถือว่าโอเลยนะ
ได้แล้ว
ไงเวลาลงต้องลงอย่างเงี้ยลงแล้วต้องงอตัวใช่ต้องงอตัว
สไตล์เดียวกับคุณตุ้งเห็นไหม นะคะจัวทำสัญลักษณ์ในใจไว้นะวันหลังต้องทำแบบนี้
พี่อะ คือมันต้องมันต้องงอตัว
ถึง พอถึงจังหวะนั้นมันลืมไปหมด
ตกใจมากกว่าไม่ใช่หรอกตกใจ
ลืมหมดว่าไปลงแบบไหน ตกใจกลัวไง
เพราะพรกลัว
ป้าพรน่าจะชอบ arm balance
ไม่ขึ้นไม่ได้
อย่าเกิดขึ้นไม่ได้จ้ะ
ใช่
ใจเย็นๆสมาธิหายใจเข้าออกแล้วก็เก่งหน้าท้องเหมือนตุ้งว่าแล้วมันจะค่อยๆขึ้นมาได้
ใช่ ไม่เก่ง ถ้าเก่งหน้าท้องมันจะขึ้น
อ่าแล้วมันจะขึ้นได้
แล้วแต่ว่าแกจะชอบ arm balance หรือ forearm อันนี้คือ forearm
ไม่ขึ้นหรอก ไอ้นู้นไม่ขึ้นไอ้นี่จะขึ้นได้ไงไอ้นู้นมันมันมีฐานให้ที่หัว
เมื่อกี้ช่วยเยี่ยมเลยนะถือว่าโอเลยนะ
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
ไม่
อ่า
ส่งอาชนะเลยอาจารย์ให้ท่าส่ง
เอาพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เอา
พรุ่งนี้อาจารย์จะเอาใหม่
น่าสนละ พรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่
ฝึกแบบนี้อ่ะคุณตุ้ยสักนิดนึงแหมจะรีบจบกันไปถึงไหนวะเนี่ย
อาจารย์สักทีดิ แกแกหิว
ไม่ไม่ไม่มันเหนื่อยเหนื่อยสู้เขาไม่ได้เรายอม
อากาศมันร้อนไงอากาศมันร้อน
ไม่ท้อสิแหมเราไม่ได้ไปแข่งขัน
ไม่เพิ่งเพิ่งวันแรกไง
เราไม่ได้ คุณตุ้มแกฝึกมาเป็นปีๆแล้วแกแกแกหัวที่หัวทำมาเป็นปีๆแล้วแกทำดราก้อนไฟไม่ได้ทีอย่างพระพรที
โอ้ย ถ้าทางจะหมดแรง
ถ้าจะหมดแรงใช่ไหมนั่นท่าศพเนี่ยเราจะไม่ฝืนนะ
มันจะหมดแรงไง
ศพเธอ
ใช่มันหมดแรง
กลัวมันจะไม่มีแรง
แต่ถ้าพรุ่งนี้ฝึกใหม่นะ
โอเค
จ้า
เก่ง
ท้ายคลิปนะ
จ้า
โอเค
นี่ก็เยอะแล้วนี่หกโมงครึ่งแล้วเที่ยวได้
โอเค ใช่สร้างกล้ามเนื้อไป
พี่ปอนี่เหมือนเด็กเลยแบบว่า
ต่อรองต่อรอง
แบบว่าเลิกเถอะเลิกเถอะ
โอเค หายใจเข้าท้องพอง หายใจออก หายใจเข้าท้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 อง หายใจเข้ายกอกเปิดอกลงไปดึงไป และ หายใจเข้าม้วนอกลงสูง หายใจออกกางลงต่ำวางลงตัว หายใจเข้า ยกขึ้น และหายใจออก ถ้ายังไม่เป็นแขวนในลิ้นช้าได้นะคะ อันนี้ถ้าเหนื่อยเกินก็ไม่ต้องทำปทุมก็ได้ พอสุทำเริ่มดีไม่เจ็บเลยใช่ไหมเออ เก่งจริงๆ นะลำตัวงอแล้ว เยี่ยม ทำทุกวันยังอะไรจ้ะ ยังอะไรจ้ะ ยังอะไร งอศอกไปให้ถึงท้อง
พี่ปอนี่เก่งจริง
ได้แค่นั้นพอนะคะวันละเล็กวันละน้อย
ไปกันหน้าแป๊บเดียว
อ่ะพระสุมาเลยมาทั้งปทุมนั่นแหละอย่างอะไรจะพระสุ
พี่สูนี่เก่งจริง
นะให้แกมาทั้งปทุมนั่นแหละ
แก แก
เออ
ดูแขนก็สวยนะ
แกเอาทุกอย่าง
แค่นั้นพอพระสุ ดีจ้ะ
เก่งอ่ะ
อ่า ทีนี้ตอนที่คุณตุ้มจำได้ไหมที่ว่า jump back จตุลังคะนะสมมติจตุลังคะปุ๊บ ทีนี้ถ้าปกตินักเรียนจะใช้จะใช้ปลายเท้าใช่ไหมแต่อาจารย์ไม่ให้ใช้ปลายเท้าเอาไหล่ดึงขาออกมาเป็นแรง แข็งแรงพอไหม
ไหนเอายังไงไม่เข้าใจอาจารย์
อ่ะสมมตินะคะ in inhale pass
อ่าฮะ
exhale inhale pass
อ๋อใช่
ไม่ไหวใช่ไหมให้ใช้หัวไหล่ดัน
ไม่มีแรง
ไม่ค่อยเข้าใจ
หนักเกินใช่ไหม
อืม
หนักเกินใช่ไหม
เพราะว่าหลายหนแล้วเราไม่มีแรงขนาดจตุลังคะเราก็หมดแรงแล้วเนี่ย
ใช่ไม่มีแรง หมดแรงแล้ว
อืมไม่เป็นไร
ก่อนแก
อย่างไรจ้ะป้าพร
โอเคเลยนะ
เห็นไหม
เจ็บเลย
นะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
เก่งอ่ะเออก็ไม่คิดว่าแกตัวใหญ่แบบนี้นะแขนแกแบบว่าแบกแขนแบกตั่วได้หมดอ่ะเออ
เออ ใช
อ่ะ
แขนเก่งอ่ะ
อ่ะดูจัว
แล้วแต่มัน
ถ้าจะฟายให้สวยนะต้องดูปลายเท้าต้องเหยียดยืดออกไป
ป้า ใช่ต้องไปไกลๆ
อย่างนั้นเลยจ้ะจัว
ไปข้างหน้า
ดูตำแหน่งแขนขาจัวฮะ อ่ะเหยียดยืดปลายนิ้วเท้ายกขึ้นเลย
นะ
เห็นไหมคะหัวเขางดงาม
เบาเบาเนาะของเขาเนาะ
เออตัวก็นิ่ม
แล้วเราทำไมยกไม่ขึ้น
ไม่ขาขา
ตัวตัวก็นิ่มจะตาย
ก็นิดนึง
เนี้ย ต้องเป็นหน้าหน้าเลย
ก็ขาเรายังไม่ถึง
ต้องสไลด์อ่ะ
ขาไม่ถึง
ไม่ใช่ไม่ถึง
คือหมายถึงว่า
พี่สวนไปไล่กว่าเราอีกแต่พี่สวนทำไม่ถูก
คือหมายถึงว่าลำตัวนี่ก็ต้องแบบสไลด์ออกไปให้สุดๆเลยเห็นไหมสไลด์ออกไปให้สุด
เออตุ้มต้องสไลด์
ตอนแรกตอนแรกก็ไม่ด้วย
ๆอ่ะเวลา
ตุ้มต้องสไลด์
ฝึกเนี่ยพี่พอพรต้องฝึก jump back จตุลังคะด้วยนะ อ่ะ ดึงไปดูกระดูกสันหลังคุณตุ้มยังเป็นก้อนโค้งงออยู่เลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้นั่น
มันไม่ดึงตึงไม่ตอนที่ประกาศอ่ะคุณตุ้มมาสิ
อ๋อ
เห็นไหมคุณพี่พรแกไม่ไม่โค้งเลย
ไม่
อ่ะคุณตุ้มมาคุณตุ้มมา
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณตุ้มมา
เหนื่อยนะบอกให้
อย่างนั้นเลยจ้ะ
มันจะไม่เหนื่อยนะ
คุณตุ้มโน้มมา
ท่านี้เหนื่อย
โน้มมาสไลด์ลำตัวมา
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหนื่อย อย่างนั้นเลยจ้ะคุณตุ้มอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
สไลด์ลำตัวไปข้างหน้า
นี่สไลด์ด้วยสไลด์สีใช่ไหม
ยังไม่สไลด์เท่าไหร่ดี
ยังไม่สไลด์เท่าไหร่
สไลด์ ต้องมอสองสไลด์เลย
สไลด์เลย สไลด์เตี้ย
ใช่ ใช่ เห็นไหม
เออเห็นไหมได้เห็นไหม
เพราะว่า
เออได้แล้วเหรอนะ
เออ เห็นไหมเริ่มแล้ว
อา little bit
เริ่ม
ต้องทำทุกวันนะป้าสุ
ใช่
มีแวว
ป้าสุด้วย
สไลด์นั่นแหละอยู่ที่การสไลด์
เออใช่ไหม
อาจารย์ต้อง อยู่ที่การสไลด์นะ
เหมือนตาช่างอะถ้ามันไม่อยู่ตรงกลางมันจะไม่
สไลด์มันไม่
อ่ะใช่ใช่เหมือนตาช่างในกระทรวงยุติธรรม
มันไม่ balance น้ำหนัก
มันไม่ล้างหนัก
อ่ะอ่ะ
ใช่
อย่างไรจ้ะแต่ท่วงท่าทุกคนผ่านนะคะเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมแล้ว
อ่า
ได้นิดนึงเลย
สไลด์ได้แล้ว
มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่สไลด์พี่สวนสไลด์เก่งกว่าเราอีก
ได้เออสไลด์กันเยอะๆโอเค เออ
สไลด์และกระดูกสันหลังว่าป้าสุจะลาก
ใช่
ไม่ใช่โก่งโค้งอย่างนี้ถ้าโก่งโค้งมันไม่ถึงสไลด์เลย
นี่โกงใช่ไหมโกงใช่ไหมกลัวไงไม่โกงใช่ไหมสไลด์ได้นะ
ไม่โก่งไม่โก่ง นะ
พี่
มันลอย
โก่ง
ของของคุณตุ้มยัง
มันลอยของพี่
โก่ง
โกง
ไง
นิดๆแล้วแถมมีหนำซ้ำคุณตุ้มหัวไหล่ต่ำคางจะจิ้มพื้นค่ะ
รู้สึกว่าลอยขึ้นมาเองไง แต่เรายังเลี้ยงตัวมันไม่ได้เรายังเลี้ยงมันไม่ได้
ยังยังเอียงอยู่ยังเอียงอยู่เนาะมันยังเอียงอยู่
เออโอเคโอเคเอามาเอามา
อ่า แล้วก็ไม่เจ็บด้วย
เห็นไหมเยี่ยม
ถ้าเจ็บมันแสดงว่าผิด
เยี่ยม
ลอยขึ้นมาแล้วรู้ว่าทำไม่ได้
มีแวว
ครั้งที่สองแล้วนะครั้งที่สองแล้ว
มีแววแล้ว
แต่ถ้า เที่ยวเข็นไง บางทีรู้สึกเออเรา
พี่สุหัวตัวสไลด์มากกว่าเราอีกว่ะ
นะลำตัวเขาว่าไปได้มากกว่าพี่พรนะแต่เพียงแต่เขายังหาเทคนิคไม่ได้ แต่สวยเลยนะพี่สูถ้าพี่สูฝึกระยะหนึ่งได้ถูกต้องท่าจะงดงามเลย
ได้ได้งดงามพอละ
เพราะแขนขา
มีกำลังใจขึ้นมาแล้วความที่กลัวว่าทำไม่ได้ทำ
มีกำลังใจแล้ว ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็บมืออ่ะ
ไม่ได้ไง แล้วกลัวเจ็บแต่พอทำได้มันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอก
แสดงว่าทำถูกที่ใช่ไหม
อ่ะหนูยกใหม่ยกใหม่
อ๋อต้องวอล์กเข้าไปอีกเหรอ
จะไม่จับแล้ว
ไม่ walk ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
walk เข้าไปอีกไงต้อง walk เข้าไปสุดๆเลย
walk จน walk ไม่ได้นั่นแหละ
เออ
สไลด์ลำตัวไปอย่างนั้นเลยจ้ะเห็นไหมลำความรู้สึกเขาไปได้นะ
แต่ว่า หนักมาก
แต่พละกำลังเขาไม่ไหว
มันเพราะมันไม่ถึง มันไม่มีแรงด้วย
ความตึง
แล้วมันลื่นด้วย
อาจารย์มันตรง
อ่ะหนูยกเยี่ยมเลย
โอ้ ได้เยอะอ่ะ
เป็นอะไร
หมดแรง
หมดแรงใช่ไหม
ลื่นเหรอ ลื่นเหรอจ๊ะ
ตะคริวใช่ไหม
เป็นไร
มันติดมือ มันไม่ไปข้างหน้ามันไม่ไป
ก็เอา
อ๋อ
ก็เอาแค่เท่าที่ไปไงหนู
เท่าที่ทำได้ไง
อ๋อ
ก็เอาเท่าที่ทำได้
อ่ะ
ถ้ามันสไลด์พี่ก็สไลด์ไม่ไป
อ่ะหนูแค่นั้นนะศีรษะหนูไม่พ้นปลายนิ้วนิ้วนิ้วก็โอเคแล้วยกเลย เยี่ยมเลย
เออ
วันใช่เลยจ้ะ
ได้แล้วได้เยอะกว่าเดิมละ
ทู่จิกปลายเท้าให้เขย่งขึ้นไปกระดูกสันหลังจะไปได้อีก
ไม่ไหวขามันสั่น
ไปแล้ว
นี่
ใช่มันหนักมือ
มันหนักอ่ะ
เทคกระเบด forearm หนักสุดๆอ่ะก็พอ ก็พอสู้ว่าไม่ได้แน่นอน
ก็เราทำ ไม่ได้เลยอาจารย์
ดูก่อน
เอาเอาตามภาษาไง
อ่ะตามภาษาของพี่ไม่แน่หรอกพี่ยิ่งม้ามืดอยู่
ใช่
ยกขึ้นอ่าเอาไงแก
โอ้ยชกมาเลย
เข่าไม่ตึงค่ะเข่าตึงค่ะเข่าตึงค่ะ
ใช่โอ้
ไม่มีใครไปผ่านทั้งสองครั้งหรอกอ่ะคุณตุ้ม
เอา
ไม่ไหวคือไม่ไหว
ข้ามข้ามเริ่มไม่ไหวแล้ว
อย่าไปฝืนเดี๋ยว
คือคุณตุ้มเองก็ไม่ไม่ไม่ไหวเหมือนกันแหละแต่ว่า
เอาไม่ไหวไม่เป็นไรอาจารย์จะดูว่ามันพัฒนาไปถึงไหน
แต่ว่าเอาเท่าที่ได้เนาะ
พี่สไลด์ไปไม่ได้
แล้ว ไม่ได้สอนนานแล้ว
ตุ้มยังได้เยอะกว่า
คุณตุ้มยกยกอย่าเอาที่คางไปจิ้มพื้นเลย
มันได้แค่นี้แหละ
โอเค อ่ะหนูโลมไป โอ้
เหมือนง่ายๆนะ
ไม่ใช่ง่ายนะดูง่ายๆ
มันอยู่ที่ตัวอ่อน
ดูดูแล้วมันเหมือน
นะอ่า
ตัวอ่อนอ่ะ
ง่าย
โอเค ถ้าเกิดไม่เอาคางจิ้มล่ะคะ
มันยกไม่ขึ้นนะเนี่ย
ไม่ไหวจริงมันจะถลาไง
ไม่ได้ใช่ไหม
ยกไม่ขึ้น
โอเคแล้วเมื่อกี้นัทไซส์ทำยัง
ทำแล้ว
อ่ะพี่พร
ป้าสู
อ่ะใช่ป้าสุ ดูป้าสุ
พี่โซหลังหลังตรง
ใช่ใช่ แกแกน่าจะทำได้สวย
เพราะว่าแกหลังตรง
แต่ไม่ได้ฝึกให้แกนานแล้ว
ได้แค่นั้นแหละ
วาย วอล์กอีก
ว่าอิสปะสุ
ไม่ได้แล้ว
เก็บไม่ได้
โอ้ย
เก็บไม่ได้
หมดแรง
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ได้ทำนานแล้วไง
หมดแรงไม่ได้
แสดงว่าไม่ได้ทำนาน
อืม
หมดแรงมันไม่มีแรงไง
พอเสร็จแล้วพละกำลัง
อืมมือเหมือนไม่แรงแขนไม่มี
มันต้อง
เออ
แรงอ่ะไม่สามารถจะ
แขนไม่มีแรงไม่มีปัญญาที่จะทำอ่ะเออ
ไม่สามารถจะรับน้ำหนักทั้งตัวได้อ่ะ
ไม่มีปัญญา
ต้องตัวอ่อนด้วย
แต่ถ้าอย่างนี้โอเคอาจารย์
คือยังไงล่ะการสไลด์ลำตัวเปิดไหล่ต้องเปิดอกต้อง
ถ้าอย่างนี้
ใช่
เปิดนางไม่มันไม่เปิดมันไปไม่ได้
ใช่ ถ้าอย่างนี้โอเค
ใช่ไปไม่ได้เนี่ยเห็นไหมอย่างนั้นได้
อาจารย์ถ้าอย่างนี้โอเค
ถ้าอย่างนี้โอเคนักเรียนเก่ง
เพราะว่าเพราะว่าน้ำหนักมันไม่ได้อยู่
อ่ะใช่ค่ะนั่นอาจารย์จะสอน
โอ้อยู่ตรงแล้ว
headstand โอเคไหม forearm ไว้ปีหน้า
ใช่เพราะว่า
เพราะร่างกายนักเรียน
ถ้าไอ้
เพราะ
ไม่ตอบ
นั้นไปไม่
ว่า
สนอง
รอดสไลด์ก็ยังไม่ไปเลย
คือ H
นั่นอาจารย์
H
เจ็บ
ขอ ขอขอท่วงท่า headstand นะโอเคมา ท่วงท่า headstand แต่ headstand อาจารย์จะจับเป็นลายๆเริ่มจากป้าสุ
มาเอา
จับนะ
โอเค
ทีนี้จะดูร่างกายตัวเอง ดูเลยเป็นนักเรียนจะได้มองดูเห็นไหมคะเนี่ยการ walk ดูกระดูกสันหลังกันนะ walk ให้สุดใช่ ไป ไปทีนี้ป้าสุไม่ต้องใช้แรงเหวี่ยงแล้วใช่ถูกต้องค่ะนี่แหละป้าสุนะใช้ใช้แรงเหวี่ยง walk มาอ่ะเบาไหมยัง
เบาแล้ว
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งขาละหน้าอกจะได้หาคนอย่างนั้นเลยจ้ะ เยี่ยมไม่ต้องกลัวนะคะ
เกร็งต้องเกร็งหน้าท้องและขา
อ่าใช่นี่อาจารย์จะจับแค่หน้าขาอย่างเดียวเห็นไหม
หน้าตึง
นอกนั้นพี่ต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องเอง
ล็อก
เหยียบ ฉีกขาไป
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
งั้นฉีกขาขาตึงสิ
อาจารย์ร้อน ไม่ไม่ ปล่อยปล่อยกลัว กลัว กลัว กลัวทำ
อ่ะ
กลัวอาจารย์อยู่
ตุ้ง
ไม่ถ้าทำกับฝาผนังไม่กลัว
อ่ะ
อ๋ออย่างนี้กลัว
อ๋อ
ทำไมมันเดิน
อ่ะ เดี๋ยวป้าสุย้อนใหม่นะย้อนกลับมาใหม่
กลัว ค่ะอ่า
ครั้งแรกไงป้าสุ
อ่ากลัว
ถ้าทำทุกวันป้าสุอ่ะคุณตุ้งมา แม่คุณตุ้งตอบสนอง เดินขาซอยยิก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 
บ้าเดี๋ยวนะอาจารย์
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาข้างที่ถนัดที่สุด อย่างนั้นเลยจ้ะอย่างนั้นเลยจ้ะ เยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยอ่าแค่นั้นพอ ใส่โพสประพรแล้วคุณจะย้อนกลับมาใหม่ ย้อนกลับมาใหม่
ชัว ชัวชัวไว้ตรงนั้นก็ได้ชัวไว้ตรงนั้นก็ได้
อาจารย์อย่า
ต้องทำเองต้องทำเองอ่ะเยี่ยมเลยค่ะประพร walk ได้ดีเลยนะ
เออเดินเดินได้ตรงแล้ว
เนาะแก walk ได้เยอะเลย
เกร็งเกร็งหน้าท้องและขา
แสดงว่าแกตอบสนองกว่า forearm เยอะ
เกร็งเกร็งหน้าท้องและขาอาจารย์จ้ะ
ให้จับใช่ไหม โอเค ยกขึ้นเยี่ยม เยี่ยมเลยแข็งแรงมาก สวยค่ะโอเคจากนั้นหนึ่งขางอ เยี่ยม แล้วหน้าอกไว้สิ ไปไม่ถึงใช่ไหมความยืดหยุ่นไม่ถึงใช่ไหมโอเคจากนั้นอาจารย์จะปล่อยแล้วนะ ก็ปล่อยปุ๊บเนี่ยพี่ปลายเท้าเนี่ยปลายเท้าเนี่ย
อาจารย์อย่าอย่าอย่าป่วยก่อน
อ่ะเอายื่นปลายเท้าออกไป
จะจะลง จะลงอาจารย์จะลง
เอาแกไม่รู้เท้าหน้าเท้าหลังอยู่ไหน
ลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยเออลงเลย
แกไม่ลงแล้วแกไม่ยอมยื่นขาแกก็ลงไม่ได้
ไม่ เหมือนเบี้ยวอ่ะเออเหมือน
สับสนใช่ไหม
มันเบี้ยวมันเบี้ยว
เบี้ยวเออ
ไม่ป้าพรต้องต้องยื่นขาลงมาติดเพื่อที่จะมาค้ำยันพื้น
เอองงงงงง
เอางงมันชงชงใช่ไหมอ่ะจัว
งง
งงได้ดีใช่ไหมแต่ว่า
ได้ได้ตรงแล้ว
เยี่ยมเลย เดี๋ยวทำใหม่
อีกนิดเดียว
ทำใหม่ ไม่งั้นก็ฝึกอยู่ไม่มีท่าฝึกอย่างนั้นเลยจ้ะจัว
จัวล็อกท้องแล้วล็อกหน้าขา
แล้วแล้วขาไม่ขึ้นเลยอาจารย์
จ้ะหนูก็งอเฉยๆสิลูก
งอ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 ขางอขาชิดอกงั้นงอขาชิดอก
แค่งอเข้ามาเฉยๆ แค่ปลายเท้าให้พ้นพื้นอ่ะ
งอไม่ได้อาจารย์เพราะว่า
แล้วแล้วแล้วการเรา
ขาเขาขาเขาไม่ตรง
อยู่ตรงไหน
อ่ะหนู งอขึ้นมาเฉยๆลูก
งององอเออ
อย่างนั้นเลยจ้ะเยี่ยม
งอ
เยี่ยมเลยจ้ะจัวอย่างนั้นจ้ะ
ชิดอกอ่ะชิดอกอ่ะจัว
อย่างนั้นเลยจ้ะ
แล้วก็เกร็งหน้าท้องแล้วเกร็งขา
เป็นไง เป็นไงจัว หนูยังทรงตัวไม่ได้แล้วเนี่ยเขาทรงตัวไม่ไได้เลย
เออเห็นไหมเบาอ๋อ
จับดูก็รู้ว่าเขาทรงตัวยังไม่ได้ แต่ขึ้นมาได้ลักษณะนี้โดยที่ไม่ยกเยกยกเยกถือโอเคเลย
ก็เดินได้ได้เยอะเขาเดินได้เยอะค่ะ
แข็งแรง ใช่ อ่ะทำไป อ่ะก็ก็ถูก
หลังหลังทำไปแล้วกันเนาะ ไม่เอาอะไรซอฟหลังอันนั้น ลงมาอีกใช่ไหม
นั่นเนี่ยได้นั่นแหละ ที่สุดทำก็
ไหนไหน
ถ้าอย่างนั้นคุณตุ้มก็ต้องเอาสีกายกลางศีรษะไปไปชิดในตรงหัวอาสนะนู่น
ไม่ถอยหลังอะไร
อ่าใช่ถอยหลัง
เวลาล้มมันจะ
อ๋อใช่ใช่
วัสุเยี่ยมเลยอ่ะวัสุวอล์กได้แบบนั้นนะ
สอนให้ละ
เยี่ยม เยี่ยมเดี๋ยวคุณตุ้มอย่าลืมกางขาขึ้นมานะคะ
หาเดี๋ยวตามนี้
ใช่ มาสู่อีกอาสนะหนึ่งนะคะ ที่ใจกลางศีรษะปักพื้นนะนะคะปากกาอย่างนั้นเลยจ้ะคุณตุ้มเยี่ยมเลย เห็นไหมเห็นกระดูกสันหลังเขาไหมพร้อมไปต่อ ส่วนป้าสุอย่าลืมนะคะอาสนะที่ป้าสุทำได้ดี เยี่ยมเลยค่ะคุณตุ้มเห็นไหมครั้งที่สองจะได้จะเริ่มดีแล้ว อ่าใช่เลยค่ะ ใช้ทดทุกครั้งที่ใช้หลังไหล่ เยี่ยมเลยจ้ะ ป้าพรเยี่ยมเลย วอล์ก วอล์กต้องให้ทำทุกวันแล้วมั้งแบบนี้
ต้องเกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องแล้วหน้าไหล่
การเวลาจะสอนเข้าไปเอง ขาแกเห็นไหมขาแกก็ยังไม่ตึงถ้าประสุยังงองออยู่อ่าใช่ใช่
ใช่ ไม่ค่อยเป็น
ไขมันที่ขาเยอะไงเราต้องเข้าใจเขาด้วย
สรีระ
ดังนั้นเราไปปากาสนะก่อนวางขาวางเข่าวางตำแหน่งมือให้ใกล้กับ กระจายนิ้วมือก็จิกมือ และใจกลางศีรษะปากพื้นลงไป แล้วก็จิกปลายเท้า and walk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  walk ไงให้ปลายนิ้วเท้ามาจิ้มตรงข้อมือเลย เห็นไหมมองขา one เข้ามา เข้ามาจ้ะ two three four and five jump back up dog down dog โอเค จากนั้นนะคะ วางเข่าสู่ headstand ประสานมือ ใจกลางศีรษะจิ้มพื้นจับตำแหน่งใจกลางศีรษะนะคะ จิกปลายเท้า and walk and walk and walk โอเค พอมาถึงจุดนี้เราจะยกขาขวา one two three four and five วางขาขวาลง on other side นะคะ หายใจเข้ายกขึ้น one two three four and five and child pose ต่อไป arm balance นะคะ Forearm ผ่านไปแล้ว arm balance ต่อไป forearm forearm หนักหน่อย หายใจลึกๆ forearm A ประสานมือเราจะได้ง่ายๆนะคะ forearm A จิกปลายเท้าเหมือนเดิม สไลด์ลำตัวไปด้านหน้านะคะ เหมือนที่อาจารย์บอกว่า อะไร ดันดานจากลงมาข้าง โอเค สไลด์ไป ยกขึ้น one two three อย่ายืดปลายนิ้วเท้าไป four and five another side หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น one two three four and five and side pose สุดท้ายคือ V นะคะ
เหนื่อย
วางแขนวางตามองต่ำวางมือ ซบไป อาจารย์ขอแค่ดูกระดูกสันหลังนะคะกับเชิงกราน โอเค วางแขนลง กระจายนิ้วมือทั้งทั้งสิบนิ้วเลย แล้วจิกปลายเท้ายกขึ้น ระวังลื่นมือนะคะ หายใจเข้ายกขาขวา แล้วสไลด์ลำตัวมา one two three four and five another side หายใจเข้า up one two three four and five and side pose
หนักมาก
เยี่ยม
มันลื่น
ลื่นใช่ไหม
อืม มันจะถลาลงเลย
นั้นอาจารย์ให้ take a break ห้านาที จากนั้นอาจารย์ให้ทำใหม่นะคะ เพื่อที่จะดูท่วงท่า จะได้ติชมกันตรงนี้เลย
อาจารย์ติทีละคนดีกว่าเพราะว่า
เอาอย่างนั้นนะ
ใช่
นะ
ใช่ทีละคนก็ได้
ไม่ไหวเลย
เพราะว่า
ดูคลิปเอาดีกว่าใช่ไหม ดูคลิปเอาดีกว่า
พระพรเนาะ พระพรไม่ไหวพระพรก็ไม่เป็นไร เอาคนที่สมัครใจทำ
มันไหลมันเหงื่อ
ก็ทีละคนดีกว่ามันจะได้พักไง
เออเนาะเนาะเนาะทีละคนก็ได้พัก จารย์เห็นแล้วขาพระพรกับตัวนี่ไม่ได้ไปทางไหนเลยนะ
ไม่
พระสุอย่างคุณตุ้งยังได้ไปมั่ง
ไม่ดีไม่ดีเลยวันนี้
ฮะ
ไม่ดีเลยทำได้ไม่
แล้วจอยละขาหนูไม่ไม่ชี้เพดานเลยเหรอ
จีไม่เคย
ฮะ
ชี้ไปทางนี้
เหมือนกันเลย
ไม่คือมัน
คือคือ ไอ้อัมบาลานี่แหละที่ไม่ขึ้นแต่ไอ้
arm balance คุณตุ้งก็ยังดีกว่าเมื่อก่อนจริงไหมเมื่อก่อนจะประคอง
ดีขึ้นแต่ว่า
มันยากตรงที่ต้องสไลด์ไป
walk ตัวยังไม่เข้าเลย
ใช่
ข้างหน้ามันยาก
นี่อาจารย์หมายถึง
หนักมากอ่ะ
อาจารย์หมายถึงอย่างนี้ใช่ไหมมันลื่นนะเนี่ย
อ่า
ทำเล่น arm balance
ลื่นอาจารย์มือมันเหงื่อทั้งนั้น
อย่างนี้นะเห็นไหมคะ and walk and walk and walk อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ
แปลกนะ
หนูขึ้นถึงไหน <laughs> โอเค
อาทีละคนอาจารย์จะได้เห็นอาจารย์จะได้เห็น
ทีละคนเริ่มต้นจาก เวทนาแก
ทำไมต้องเป็นป้าทำไมต้องเป็นป้า